คู่รักมาราธอนวิวาห์ฟ้าผ่า สร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ อย่างมาก ล่าสุด มี่จัง หรือ มิเนกิชิ มินามิ อดีตสมาชิกวงไอดอลกรุ๊ป เอ เค บี สี่สิบแปด รุ่นหนึ่ง วัย ยี่สิบเก้า ปี ประกาศข่าวดีว่าได้แต่งงานกับแฟนหนุ่มยูทูบเบอร์คนดัง เท็ตสึยะ แล้วเรียบร้อย หลังคบหากันมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง โดยใน ไอ จี ได้เขียนข้อความว่า ถึงทุกท่านที่สนับสนุนเราเสมอมา วันที่ สิบสอง สิงหา ฉัน เท็ตสึยะ ได้แต่งงานกับมินามิ ซึ่งฉันตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบทางทีวี เมื่อตอนที่ฉันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นงานที่เหมือนฝัน แต่ไม่ใช่ภาพลวงตา แรกฉันรู้สึกประหม่ามากต่อหน้าคนที่ฉันชื่นชมจนไม่สามารถคุยกับเธอได้ แต่ด้วยคนรู้จักฉันจึงออกไปกินข้าวกับเธอสองสามครั้ง และฉันก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาวธรรมดาที่บอบบางของเธอ ค่อยๆดึงดูดให้ช่องว่างระหว่างบรรยากาศของเรา เป็นผู้รับผิดชอบและการเป็นผู้หญิง ขอบคุณการสนับสนุนจากทุกคน ฉันสามารถทำกิจกรรมต่อไปได้จนถึงทุกวันนี้ และฉันขอบคุณจริงๆสำหรับคำพูดที่อบอุ่นมากมายที่ได้รับ กระทั่งหลังการประกาศความสัมพันธ์ของฉัน ด้วยการแต่งงานครั้งนี้ เป็นจุดเริ่มต้น ฉันจะอุทิศตัวเองเพื่อการเติบโตและพัฒนาทุกวันในฐานะผู้ใช้ยูทูบเบอร์และในฐานะสามี เป็นอาชีพที่เรามองไม่เห็นอนาคต แต่ฉันอยากสนับสนุนซึ่งกันและกัน และสร้างครอบครัวที่มีความสุขด้วยกัน ฉันขอบคุณมากถ้าคุณสามารถดูแลฉันอย่างอบอุ่นต่อไปได้